ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะดำเนินการถอดชิ้นส่วนที่เรียกว่าล้อช่วยแรงนะครับคือตัว ที่ครูชี้นี่เรียกว่าล้อช่วยแรง นะครับหรือบางคนชอบเรียกว่า flywheel นะครับ นะตัวนี้เนาะนะครับจะถอดได้ต้องคลายโบลนะครับล็อก flywheel นะครับกี่ตัวครับหกตัวเราจะคลายแบบทะแยงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตรงข้ามนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเรา คลายเลยคลายไม่ได้ครับเพราะล้อช่วยแรงก็จะหมุน ตามนะครับล้อช่วยแรงก็จะหมุนตาม นะวิธีการคือเราต้องเอาไม้ขัดเพลาเขาเหวี่ยงไว้ ไม่ให้เป็นไงครับล้อช่วยแรงหมุนตามเพราะล้อช่วยแรงยึดติดอยู่กับเพลาเขาเหวี่ยงนะครับเราก็ ใช้ไม้นะครับไม้ อ่าครับไม้ นะครับใส่ไประหว่างเพลาเขาเหวี่ยงกับเสื้อสูบนะครับให้เขาขัดอยู่งี้ หลังจากนั้นครับเราก็ใช้ประแจ นะครับ นะครับประแจด้ามขัน นะครับด้ามขันยาวนะครับ ในการกับลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับคลาย นะครับคลายกดนะครับ ตรงข้ามนะครับตรงข้ามย้ำว่าตรงข้ามนะครับ ขันแบบทะแยง คลายแบบทะแยงนะครับ นะ <coughs> ครับ นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็เป็นไงครับใช้มือช่วยกันคลายจะได้เร็วขึ้นนะครับ อ่าคลายออกมา ตัวนี้แน่นมากครับตัวนี้แน่นมากเดี๋ยวขอคลายนิดนึงนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น flywheel สำหรับรถยนต์ที่ใช้เกียร์อัตโนมัตินะครับ flywheel จะบาง นะครับและเบา แต่ในกรณีที่เป็น flywheel ที่ใช้กับเกียร์ธรรมดานะครับ จะค่อนข้างหนา นะครับหนาต้องทำงานด้วยความระมัดระวังกันตกกระแทกเท้านะครับ นะระวังแหวนแผ่นรองด้านในตกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้คือ flywheel ที่เราถอดออกมานะครับเป็นของเกียร์ออโต้จะบางนะดูตัวนี้แผ่นรองนะครับอยู่ด้านใน นะครับก็ไปจัดเก็บวางให้เรียบร้อยนะครับ